แล้วเอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหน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 
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
เผลอ
เหี้ยอะไรวะนะกองเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
งัดงัด
เอาแล้วมันลุกต่อยกู อยู่ตั้งเยอะมันลุมต่อยกูเนี่ยนะ
อุ้ยเก็บสามเก็บสาม
อุ้ยเก็บสาม
เก็บสาม
โอ้โหต่อยเฮ้ยยี่สิบสอง
สไตล์คิวอ่ะสไตล์คิวอ่ะ
ไงปาล์มไหมอ่ะ
โหดมากโหดมาก
ไหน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 
ไปดูคนละเบอร์
โอ้ขับรถเลย จอดจอดดูนี่
แม่กูกูขับดูเฉย
ไอ้ขับรถวะลงมาลงมาโอ้ยคนไล่มาแล้ว เต็มเลย
ไฟไหม้ไฟไหม้วิ่ง
ตั้งหลักตั้งหลักยืนตั้งหลักยืนตั้งหลัก
บวกบวกเลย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 
เฮ้ย เฮ้ยลงมาดิลงมาลงมาเราอยู่ครบแล้ว วิ่งเข้าหาเลยวิ่งเข้าหาเลยเร็วเร็วลงมา
บวกเลยบวกเลยพี่บวก
ดูดิ
ไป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 
ไอหัวชมพูไอหัวชมพูมาหัวชมพูไว้ เออ
แล้วดูดิ
เออ เอา เออ
ชนเพื่อนตาย
เออ ไอหัวชมพูอ่ะเอาหัวชมพูอ่ะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมามามา
ทำไม
เออเอาเหลือขีดเดียวก็สู้เว้ยเออ
เหมือนไม่โดนแต่อยู่ดีๆเหมือนโดน
เหลือขีดเดียวเหลือขีดเดียว เหลือขีดเดียวขีดเดียว ไอ้โลนไอ้โลน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โหด
สามสาม แก้แค้นแค้น
เฮ้ย
ตัวเดียวแพ้
เอาอยู่เอาอยู่ตัวเดียวจบแล้วตัวเดียวจบแล้ว
เฮ้ยต่อยมาอย่าไปสู้มันนี่มันรวมตัว
ไม่ไหวแล้ว
regroup regroup regroup
เจอเจอตัวปิดงานแล้วตัวปิดงาน
เฮ้ยเดินแบบเก่าเก่า
โอ้ยเยอะเยอะ เยอะ
เฮ้ยปืนลั่น
โอ้ลุงโอ้โหโอ้เยอะโอ้โห
นี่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 
ลุกลุกลุก
มึงไปก่อน เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปเร็ว
ไปเร็วเฮ้ยใคร
เรียบร้อย
จบ
แก่
จอบปิดจอบ
โอ้ย
แก่เปล่าให้แก้
มัน
แก้เปล่าให้แก้
แกเปล่าให้แก
อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม
แก้มือเหรอจะแก้มือเหรอ
หกพัน
อุ้ยห้าพัน
ห้าพันใช้มือไงปลดไอ้ skill ไอ้นี่มันไงระยะมือเปล่าอ่ะ
ก็เจ๋งนะแต่ยี่สิบนาทีเลย
โอ้โหมัน